ท่านสุกโนครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสุกโน มัทธาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาเขต2พรรคประชาชาติ ต้องขอบคุณท่านประธานขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ได้ ให้สภาได้อภิปรายญัตติด่วนเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับ ท่านประธานครับผมว่าวันนี้ รัฐบาลต้องเลิกนะครับโทษประชาชนเพราะที่ผ่านมาอย่างที่เพื่อนสมาชิกหลายๆคนได้อภิปรายแล้วว่า มาตรการ ตัวชี้วัดที่บอกว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนั้น กำลังเข้าสู่ขั้นวิกฤตเพราะว่าประเทศไทยเป็นไข่แดงของอาเซียน ที่รอบๆประเทศเพื่อนบ้านเราก็มีเชื้อ การแพร่ระบาดของโควิดอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ เรากลับมาโทษประชาชนว่ากาดตกแต่ข้อที่จริงที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายก็เห็นด้วยกับหลายๆท่านว่า วันนี้ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่อยู่ใน จังหวัดสมุทรสาครนั้นไม่ใช่ต้นเหตุของ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส แต่ปัญหาก็คือการควบคุมการป้องกันแนวเขตตะเข็บชายแดน ของประเทศที่มีความหย่อนยานและก็มีการรับผลประโยชน์อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้รับทราบไว้ เรามีปัญหาแม้ตั้งแต่เชียงราย มาถึงระนองมาถึงกาญจนบุรี มาถึงชุมพรมาถึงเพชรบุรีมาถึงประจวบคีรีขันธ์ก็มีแนวเขตตะเข็บชายแดนช่องทางธรรมชาติก็มากมายในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีแนวตะเข็บ รอยต่อของเส้นทางธรรมชาติก็มากมายนะครับก็อยากฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าเลิก โทษประชาชน หันมามองตัวเองว่าวันนี้รัฐบาลมีความหละหลวมเพียงไรที่ปล่อยให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด -19 นี้เกิดขึ้นในรอบที่2ซึ่งผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า มาตรการต่างๆที่เราเคยทำและก็ประสบความสำเร็จ จะสามารถช่วยแก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโควิดมี ผู้ประกอบการ รัฐ ธุรกิจ ระดับเล็กระดับกลาง ตามภูมิภาคต่างๆต้องล้มละลายไปมากแล้วเขาก็พยายามที่จะพยุง ที่จะประคอง ธุรกิจของเขาให้อยู่รอดได้แต่ก็มาเจอกับมาตรการต่อไปที่คิดว่า อาจจะมีการล็อกดาวน์และก็เชื่อว่าคงจะมีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกเช่นกันนะครับ ท่านประธานครับผมมีประเด็นสำคัญที่อยาก จะ อภิปรายสนับสนุนญัตตินี้ก็คือว่าหนึ่ง วันนี้รัฐบาลต้องมีความชัดเจนในเรื่องของ ข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ ให้ประชาชนได้รับรู้ว่า ที่มาที่ไปของการแพร่ระบาดนั้นมันเกิดขึ้นอย่างไรและมาตรการในการป้องกันไม่ว่าจะเป็น state quarantine หรือ local quarantine เรามีความพร้อมเพียงไรเพราะว่า อย่างที่ปรากฏว่าเมื่อมีการแพร่ระบาดมียอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่พุ่งทะลุหลักพันขึ้นมาสิ่งสำคัญคือสินค้าที่จำเป็นที่เป็นสินค้าควบคุมวันนี้พี่น้องประชาชนเริ่มต้องซื้อราคาที่แพงขึ้นแต่มาตรการในการควบคุมของรัฐบาลก็ยังไม่เคย แสดงให้ความชัดเจนว่าจะมีมาตรการที่ชัดอย่างไรที่จะปราบพวกบรรดาที่ฉวยโอกาส ช่วงที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนและมาขึ้นราคาสินค้าควบคุมอันนี้ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และก็ประการที่สอง ผมอยากเรียน ผ่านท่านประธานว่าปัญหาของแรงงานต่างด้าวหรือแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานในพื้นที่รอบๆกรุงเทพมหานครนั้นไม่ใช่มีที่สมุทรสาครอย่างเดียวมีทั่วไปกระจายอยู่รอบปริมณฑล ของกรุงเทพมหานครนะครับว่า สิ่งที่สำคัญคือเราจะทำอย่างไรที่จะสื่อให้เขาเข้าใจในภาษาและข้อกฎหมายของเรา วันนี้เรากำลังจะใช้มาตรการในการไปบีบบังคับเขาผมตกใจครับ ตกใจที่ผบ.ตำรวจบอกว่าต้องหาคนที่สื่อสารภาษาพม่าได้เพื่อให้เขาความเข้าใจถูกต้องผมเลยงงเอ๊ะระดับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีคนที่เข้าใจภาษาพม่าเลยเหรอ อันนี้มันพูดแล้วมันย้อนแย้งกับข้อเท็จจริงเพราะว่ากองการต่างประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มี นั่นคือส่วนหนึ่งที่บอกว่าข้อมูลไม่ชัดเจนแล้วก็พยายามสื่อต่อสังคมวันนี้พี่น้องบริโภค สื่อสารต่างๆที่เป็นข่าวทางโซเชียลมากฉะนั้นการจะพูดจะจาอะไรก็ต้องระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นผู้นำรัฐบาลอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดถึงนะครับ ท่านประธานครับผมคงจะใช้เวลาอีกเล็กน้อยเพื่อจะแย้ง เตือนให้ รัฐบาลได้ตระหนักว่าวันนี้เราก็มีแรงงานของเราที่ทำงานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะประเทศมาเลเซีย ส่วนหนึ่งได้เดินทางกลับมาในประเทศไทยก็เป็นจำนวนมากแต่ปัญหาก็คือวันนี้เงินเยียวยาของเขาที่เขาได้รับจากรัฐบาลนั้นมันหมดมันไม่เพียงพอกำลังอดอยาก แล้วพี่น้องแรงงานคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซียอีกจำนวนมากนะครับเขากำลังเดือดร้อนรัฐบาลเคยให้ความสนใจไปดูแลอย่างจริงจังหรือไม่ ท่านรู้ไหมครับว่าที่ประเทศมาเลเซียแรงงานคนไทยที่ไปประกอบอาชีพร้านต้มยำกุ้งที่เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วไม่สามารถกลับไปสู่ ไปใช้แรงงานในประเทศมาเลเซียได้เพราะทางมาเลเซียปิดชายแดนนั้น บรรดาทรัพย์สินที่เขาลงทุนทั้งหมด ที่เป็นร้านค้าต้องเสียหายไปมากมายรัฐบาลไปสำรวจความเสียหายเหล่านี้หรือยังมีมาตรการจะไปช่วยเหลือเยียวยาอย่างไรแล้ว แรงงานคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย ที่ยังอยู่ไม่ยอมกลับในประเทศเพราะเป็นห่วงเรื่อง ร้านค้าที่ตนเองลงทุนไปกลัวจะมีปัญหาอย่างที่เพื่อน ร้านค้าต่างๆที่ประสบมาเราจะมีมาตรการช่วยเหลืออย่างไรผมได้ยินเสียงสะท้อนจากพี่น้องที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย ว่าตอนนี้เขากำลังเดือดร้อนก็อยากฝากว่าวันนี้เราต้องมีมาตรการนอกจากมาตรการในการควบคุมดูแลแรงงานต่างด้าวในประเทศแล้วเราจะต้องช่วยเหลือแรงงานคนไทยที่อยู่ในประเทศมาเลเซียที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยว่าเขาก็เดือดร้อนเขาก็คือคนไทยคนหนึ่งเราต้องมีหลักการปฏิบัติของที่ เท่าเทียมกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผม อยากขึ้นมาอภิปรายเพื่อสะท้อนปัญหาเสียงสะท้อนของคนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพร้านต้มยำกุ้งที่กำลังเดือดร้อนทั้งอยู่ในประเทศไทยและที่อยู่ในประเทศมาเลเซียครับขอขอบคุณมากครับท่านประธานครับ